รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทีเด็ดเมืองไทยครับ เราเจอกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันพุธวันกลางสัปดาห์ สิบโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีกับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ครับ ทุกครั้งที่เราเจอกันนะครับ ผมก็จะมีเรื่องราวของความเด็ดของเมืองไทยในแง่มุมต่างๆนำมาฝากกันครับ เกือบ สอง เดือนแล้วนะครับ พื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งบางพื้นที่ก็ประสบเหตุอุทกภัยแบบมากหน่อยนะครับ บางพื้นที่ก็มีผลกระทบน้อยหน่อยครับผมนะครับ แต่เรียกว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านไปครับ หลายคนก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ เพราะมันคือสิ่งที่เราเรียกว่าภัยธรรมชาติ เพราะว่าถ้าใช้คำว่าภัยธรรมชาติครับผมมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะสามารถอยู่กับมันและตั้งรับมันอย่างไร อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญกว่านะครับ วันนี้ในช่วงของทีเด็ดเมืองไทยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับอีกหนึ่งชุมชนครับที่เขาใช้สติและก็เรื่องราวของความไม่เห็นแก่ตัวนะครับในการตั้งรับกับมัน เพราะว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเราได้เห็นทั้งเรื่องราวของน้ำใจความรักและความสามัคคีของคนในประเทศไทย เดี๋ยวรอติดตามได้ในช่วงของทีเด็ดเมืองไทยครับแต่ว่าช่วงแรกของรายการนะครับคุณเอฟธัญนพรอพร้อมอยู่แล้วนะครับกับอาชีพเด็ดๆที่จะแนะนำกันในช่วงของทีเด็ดอาชีพครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรมพัฒนาที่ดิน พลิกฟื้นพื้นดินไทย
ขอบคุณพี่เอิร์ธมากๆเลยนะครับและพบกับผมครับเอฟธัญนพนะครับรายงานตัวอีกแล้วครับในช่วงทีเด็ดอาชีพนั่นเองครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับไอเดียอาชีพดีๆเด็ดๆโดนๆครับและอีกหนึ่งอาชีพที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้นะครับอาชีพนี้นะครับกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นนั้น เจ้าของอาชีพเขาต้องบุกไปขุดถึงใต้เทือกเขาหิมาลัยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับได้ยินแบบนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูให้เห็นด้วยสองตากันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับพี่ไลครับโอ้โหพี่
สวัสดีค่ะคุณเอฟ
นี่มาถึงร้านครับผมเห็นป้ายติดมาเริ่มเลยครับเอ่อโคมไฟหินเกลือจากเทือกเขาหิมาลัย
ค่ะ
ขอถามก่อนเลยครับพี่มันมาจากหิมาลัยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ พี่เป็นคนนำเข้ามาเองค่ะ
แล้วเขาอยู่ตรงไหนของเทือกเขาครับ
เขาอยู่ใต้ภูเขาหิมาลัยลึกลงไปสองสามร้อยเมตรค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับ
ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ที่ตรงนั้นแต่ก่อนเป็นทะเลนะคะ
ครับ
แล้วมีการดันตัวของเปลือกโลกแล้วก็มีการไปขุดทำเหมืองเกลือขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
มันก็กลายเป็นก้อนหินเป็นผลึกใสอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อพี่ครับเกลือพวกนี้เขาแตกต่างจากเกลือทะเลยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็เกลือทะเลเจอส่วนใหญ่ก็จะมีแค่โซเดียมกับคลอไรด์เป็นตัวหลัก
อ๋อ
เกลือตัวนี้จะมีแร่ธาตุ แปดสิบสี่ ชนิด แล้วทุกอย่างนี่จะไม่มีการทิ้งไงคะ
ครับ
อย่างสมมติขุดมาแรกๆจะเป็นทรงธรรมชาติแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมอันอันนี้คือเป็นแบบธรรมชาติเลยถูกไหมฮะ
ใช่ ไม่มีการทำอะไรแค่ขุดแล้วก็เจาะรูข้างในเพื่อใส่ไฟอะค่ะ
อ๋อ ครับ
อย่างนี้นะคะเขาก็จะใส่ไฟเข้าไปแค่นั้นเอง
ครับ
การเจาะรูเนี่ยเพื่อใส่ไฟเป็นความฉลาดเพราะว่า
ครับ ครับคือจริงๆแล้วหินเออจริงๆแล้วเกลือเนี่ยเขาตันถูกไหมฮะ
ขุด ใช่ตันเป็นหินหนักๆจะเพื่อใส่ความร้อนได้คือ
อ๋อแล้วก็เจาะข้างในให้ให้ให้กลวง ครับผมอ๋อ
ถ้าใหญ่ๆก็ทำเป็นธรรมชาติขุดขึ้นมาอย่างนี้ชั่งน้ำหนักเจาะรูขายเลยแต่ถ้าบางคนเป็นรูปทรงเพื่อตกแต่งบ้านไงคะ
ครับผม เป็นแบบนี้ ครับ
แล้วเป็นตามฮวงจุ้ยเราก็จะมีการไปเจียทำเป็นรูปตามที่ลูกค้าต้องการ
อืม ครับผม
แล้วก็เหลือเศษเล็กลงมาก็จะมาเป็น candle อย่างนี้ค่ะไว้จุดเทียน ค่ะ
แล้วอย่างพวกนี้ฮะอายุการใช้งานของเขาเป็นไงบ้างครับ
การใช้งานนี่ได้ตลอดชีวิตเลยค่ะของเกลือ
อ๋อ
ยกเว้น
ครับผม
อย่าให้เขาละลายเพราะเขาจะเล็กลงด้วยการละลายน้ำหรือเมื่อน้องไม่เปิดไฟแล้วอากาศชื้นเพราะการทำงานของเกลือตัวนี้เขาจะดูดความชื้นจากอากาศรอบๆมาที่ตัวเขา
อืม ครับผม อ๋อ
แล้วตอนที่เขาคายความชื้นเขาจะปล่อยประจุลบออกมา
ครับผม
ทีนี้เราใส่หลอดไฟเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้เขาคายความชื้นเยอะขึ้น
อืมอืม
เมื่อเขาคายเขาก็จะดูดเข้ากลับไปใหม่เพราะฉะนั้นจะไม่มีวันหมดค่ะ
อืม เรื่องของรูปทรงกันบ้างเป็นไงบ้างฮะมาดูทางด้านนี้บ้างเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะสมมติว่าปีเสียบางทีเขาก็เออใช่นี่แกะเป็นรูปปีเสียค่ะหรือว่าเป็นรูปหงส์บางทีเขาไปดูหมอดูมาอยากจะได้
อ๋อนี่คือปีเสียเหรอครับ ครับผม อืม ครับ
ทรงนู้นทรงนี้อย่างทรงกลมเนี่ยเราจะขายดีมากเพราะคนจีนเขาถือว่ากลมๆทำอะไรแล้วไม่มีอุปสรรค
ครับ อ๋อผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีมากเลยค่ะอันดับแรกก็คือเราขายเป็นของแต่งบ้านสวยงามแต่ว่าคนที่มีปัญหาภูมิแพ้เป็นทางเลือกหนึ่ง
อืม ครับผม อืมครับผมเหมือนสองต่อว่างั้นนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ก็ซื้อไปแต่งบ้านแล้วก็ได้ประโยชน์ทางสุขภาพแล้วสวย
อ่า ครับผมพูดถึงวิธีทำกันบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างครับวิธีทำ
ค่ะ ก็วิธีทำจริงๆเราสั่งสำเร็จมาจากเมืองนอกแต่ว่าแบบตัวนี้เราก็มาเติมฐานที่เมืองไทยนะคะคือลูกค้าไปทำเองก็ได้ใช่ใช่
อ๋อ ครับผม คือจริงๆที่เมืองนอกเขาจะมาเป็นแบบนี้ ครับผมซึ่งต้องผ่านการสัมปทานอะไรก็ตามแต่อย่างถูกกฎหมายออกมาเป็นแบบนี้ส่งมาให้พี่ไร้
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ใช่
พี่ไร้ก็อาจจะมาเพิ่มเติมทำฐานขึ้นมา
ค่ะทำฐานเจียแล้วก็เติมแค่ใส่ฐานเข้าไปเอาวัสดุบ้านเราค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับพี่ไร้ครับเกลือพวกนี้ก็ทานได้ไหมครับ
ทานได้ค่ะเรามีนำเข้าแบบเป็นผงสำหรับทานบางคนทานเป็นดีท็อกค่ะ
อืม อ๋อแบบนี้ ครับผม
ลองชิมไหมคะ
ได้ครับพี่รสชาติเป็นไงฮะ
ค่ะ เค็มค่ะแต่เค็มสุภาพเค็มนุ่มนวลบางคนก็ชอบทาน
อ๋อ
อย่างมีทางอีสานเนี่ยซื้อไปเขาก็ไปหยิบทานเล่นกัน
อร่อยนะฮะ
อร่อยไหมคะ
คือเขาเขาจะเค็มเค็ม
บางคนไปทำสเต็กอะไรเงี้ยค่ะ
เค็มแบบมีรสอร่อย
ใช่ค่ะใช่
อืมเอาละครับพี่ไร้ครับวิธีการดูแลรักษาที่ถูกต้องจริงๆต้องทำยังไงฮะ
แค่ตัว ค่ะ จริงๆแล้วหนึ่งมันเปิดไฟนะคะเพราะว่าเขากินไฟนิดเดียวเอง
อ๋อมันเปิดไฟ ครับผมตอนกลางวันเปิดต้องเปิดไหม
ไฟ ถ้าถ้าเปิดได้ดีแต่ถ้าเราไม่อยู่บ้านเรากลัวเรื่องไฟฟ้าใช่ไหมคะเราปิดแต่ปิดแล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยค่ะใช้ถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยค่ะ
อ่าครับผมปิดไว้ ครับผม อ๋อ
คลุมตอนที่เราปิดไฟนะคะคลุมเนี่ยค่ะกันกันความชื้นเพราะว่าเกลือเนี่ยค่ะเขาคุณสมบัติเขาจะดูดความชื้น
ครับผม อ๋อ ครับผม
ค่ะ
แบบนี้แค่นั้นเองจบเลย
แค่นี้เองตรงนี้ก็อยู่กับเราตลอดชีวิต
สมมุติไม่อยู่บ้านหลายๆวันก็คุมแบบนี้
ค่ะแค่นี้อย่าให้โดนอากาศแค่นี้เอง
อ๋อครับผมเอาละครับพี่ไร้ครับปิดท้ายนะครับอยากให้พี่ไร้ฝากไอเดียดีๆในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะก็หนึ่งทำสิ่งที่เราชอบนะคะทำจริงจังก็เป็นอาชีพได้ค่ะก็ผลตอบรับดีกำไรก็พอมีอยู่เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงลูกน้องได้
ครับผม ครับแหมวันนี้ครับขอบคุณพี่ไร้มากๆเลยที่มาแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับทำให้ผมและคุณผู้ชมเนี่ยได้รู้ว่าจริงๆแล้วใต้เทือกเขาหิมาลัยมีเกลือแบบนี้ด้วยขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
นี่คืออาชีพเด็ดๆนะครับที่คุณ เอฟ มีมาแนะนำกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับในช่วงของทีเด็ดอาชีพนั่นเองนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้คุณ เอฟ ยังไม่ไปไหนครับเพราะว่าในช่วงของทีเด็ดเมืองไทยคุณ เอฟ เป็นอาสาครับที่จะขออนุญาตพาไปที่หมู่บ้านบัวบานครับเป็นอีกหนึ่งชุมชนครับที่แสดงพลังสามัคคีครับแล้วก็บริหารจัดการเรื่องราวของเหตุอุทกภัยให้ผ่านไปอย่างราบรื่นรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้ในช่วงของทีเด็ดเมืองไทยครับ
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมขออาสารับหน้าที่แทนพี่เอิร์ธนะครับพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ในซอยนี้เลยครับคุณผู้ชมครับหมู่บ้านบัวบานนะฮะหมู่บ้านบัวบานแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในซอยเคหะบางบัวครับซึ่งผมขอย้อนนะครับไปถึงวันที่น้ำได้บุกเข้ามาท่วมในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับตอนนั้นคุณผู้ชมคงจะเห็นภาพข่าวนะครับว่าน้ำได้ท่วมพื้นที่ของถนนวิภาวดีรังสิตและถนนพหลโยธินครับและหมู่บ้านบัวบานแห่งนี้นะครับตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสองถนนนี้พอดีครับแต่ว่าหมู่บ้านแห่งนี้นั้นแห้งสนิทและสามารถรอดพ้นจากการถูกน้ำท่วมครับนั่นเป็นเพราะความสามัคคีนะครับและการร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับในการช่วยที่จะให้หมู่บ้านแห่งนี้รอดพ้นจากการถูกน้ำท่วมเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคนในชุมชนกันนะครับว่าเขามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรตามผมมาเลยครับ พี่เบนครับสวัสดีครับผมแหมกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังดูแนวกระสอบทรายที่เราขนมากองไว้ตรงนี้ค่ะ
ครับผมแนวกระสอบทรายตรงนี้คือแต่ตอนแรกเขาอยู่ตรงไหนฮะ
ตอนแรกเราอยู่แนวนี้ค่ะกั้นน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเข้า
อ๋อ คือตอนนี้เราอยู่ที่ปากซอยนะฮะมองเข้าไปในซอยเนี่ยประมาณสักกี่เมตรฮะ
ประมาณสักแปดร้อยเมตรโดยประมาณ
แปดร้อยเมตรโดยประมาณนะฮะซึ่งซึ่งสองข้างทางก็จะเป็นบ้านสองชั้นเป็นเหมือนทาวน์เฮาส์ตลอดเส้นทางเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
มีประมาณสักกี่หลังคาเรือนนะ
สองร้อยกว่าหลังคาเรือนค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะฮะวันที่น้ำจะเข้ามาเนี่ยทราบก่อนล่วงหน้าไหมฮะ
เยอะค่ะ ก็ตอนแรกก็ไม่ทราบแล้วนะคะ ทีนี้ว่าพอดีออกไปที่ตลาดบางบัว
ครับ
แล้วไปเห็นน้ำท่วม
ครับผม
ก็เลยมาปรึกษากันแล้วให้มาดูท้ายซอย
อ๋อตอนนั้นแนวทางในการป้องกันเป็นไงฮะตอนที่ปรึกษากัน
ก็คือต้องสูบน้ำออกจากท่อหมู่บ้าน
ครับ
เพราะว่าอาจจะน้ำอาจจะเข้ามาในท่อก็ได้
ครับ ครับคือท่ออยู่อยู่สองแนวตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยจนถึงท้ายซอยเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงท้ายซอยเลย เรามาคิดกันว่าเราทุนเราไม่มี
นั่นน่ะสิครับครับผม
คือก็เลยเคาะตามบ้านแล้วเรียราย
อ่า
ก็คนละนิดเล็กละน้อยละเล็กน้อยก็ได้ท่อไดโวมาสองตัว
ครับ ครับ
ทีนี้ต้องการกระสอบทราย ก็เคยประสานงานกันไปเพื่อไปเอากระสอบทรายมาทำโครงการของในหลวงท่าน
ครับผม อืม อืม เป็นคัน
โครงการแก้มลิง
อ๋อแก้มลิงคือ
ใช่ค่ะ
คือนึกถึงโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมาเป็นแนวคิดที่จะมาเอามาปกป้องหมู่บ้านถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นไงฮะคือคือหลังจากคิดถึงแนวการนี้แล้วทำยังไงฮะ
ก็คือระดมกระสอบทรายไปเอากระสอบทรายที่ของกองทัพบกมามาทำแก้มลิงท้ายหมู่บ้านเพื่อจะยันน้ำไม่ให้น้ำมันดันกำแพงเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
ถ้าดันกำแพงเข้ามาได้นี่คือเสร็จเลย
แล้วเป็นไงฮะคือกันกันอยู่
กันอยู่
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤต
มีความสุขและปลื้มใจมากค่ะที่หมู่บ้านบัวบานของเรานะคะ มีความรักและสามัคคีนะคะ เป็นหนึ่งเดียวกันทำให้เรารอดพ้นจากอุทกภัยน้ำท่วมครั้งนี้นะคะ
ยังอยากจะให้เขตหรือใครเอาโครงการนี้ไปเป็นตัวอย่างเหนื่อยกันไม่กี่วันละค่ะแล้วเราก็ไม่ท่วม
ที่น้ำฝนไหล
ตอนแรกๆนะคะชาวหมู่บ้านบัวบานเรานี่เราจะต่างคนต่างอยู่
อืม
แต่พอมีน้ำท่วมเข้ามานี่เรามีความรู้สึกว่าเราสามัคคีกัน
ครับ
เราหันหน้ามาคุยกัน
ครับผม อ๋อ
แล้วเราจะรู้จักกันทั้งหมู่บ้านใช่
นะฮะเอานี้อย่างคุณพี่คนนี้สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับนะฮะเป็นไงบ้างครับดีใจด้วยนะครับที่ไม่โดนน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างฮะดีใจไหม
ก็ดีอะบ้านไม่พัง
ครับผมแล้วแล้วคุณพี่ได้ช่วยอะไรในชุมชนบ้างครับ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันทุกคนนะคะที่ว่าง
ครับผม อืมคือแบ่งหน้าที่กันไป
ใช่ค่ะ
คือใครใครให้ทำอะไรเนี่ยเต็มใจทำช่วยกันหมดทุกคน
ใช่ค่ะก็ แนวแนวร่วมก็คือขนกระสอบทราย
ครับผมอันนี้สำคัญมากเลยนะฮะ
ช่วยกัน ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนั้นใช้ชีวิตแล้วข้าวปลาอาหารอะไรเป็นยังไงบ้างฮะขาดเหลือไหม
อะไรมันก็ขาดแคลน
ครับผม
อาหารการกินก็ลำบาก จะไปไหนก็ลำบาก
อืม ครับ
คือไปเช้าผลเดียวคือกลับเย็นเลย
การรวมกันแล้วส่งตัวแทนไปซื้อหรือว่าใครสะดวกออกไปก็แล้วแต่
ก็คือรวมกันแล้วส่งตัวแทนค่ะไปซื้อรถคันนี้คือพระเอกของเรา
ส่งคนไปซื้อ อืม ครับผมเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะ
ที่จะออกไปซื้อน้ำมันซื้ออุปกรณ์เครื่องครัว
อ๋อซื้อเสบียงทั้งหมด
ใช่ค่ะพาคน
โอ้โห
แบบว่าคนแก่คนป่วยอะไรออกไปหาหมอหาอะไรคือรถคันนี้
ครับ ครับ ครับ
ของคุณเอกอะค่ะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณที่เรียกว่าเป็นจุดแก้มลิงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยในซอยมาใช้ชีวิตกันอยู่ตรงนี้
ถูกต้อง
มาช่วยเหลือกันมาทำอะไรทานอาหารกันก็ตรงนี้เลย
ใช่ค่ะคือนี่คือคือโรงครัว
ครับอ๋อนี่คือโรงครัวเหรอครับ
โรงครัวค่ะแล้วก็ทุกคนก็คือมีแผนกช่างแผนกอาหาร
นี่คือการแบ่งหน้าที่กันนะถูกไหม
ใช่ใช่แบ่งหน้าที่กันค่ะ
ก็มาช่วยด้วยแรงใจและกำลังใจนะฮะเพราะว่าไม่มีปัจจัยที่จะมาช่วยก็ขอใช้แรงกายและแรงใจมาช่วยเป็นพ่อครัว
อันนี้คือแม่ครัวทั้งหลายแหละผู้ช่วยแม่ครัวผู้ช่วยพ่อครัวค่ะ
นะคะ
คือเราสังเกตการเดินของน้ำทางเดินของน้ำว่าน้ำมันมาแบบไหนเราจะอุดตรงไหน แล้วเราระบายออกทางไหนประมาณอาทิตย์กว่าแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันตลอดทั้งหมู่บ้านนะครับ
ถ้าไม่ใช่ความสามัคคีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะควบคุมระดับน้ำได้จนถึงวันนี้ครับ
น้ำมันท่วมเราจะไปไหนมาไหนก็จะลำบากก็ต้องอาศัยกันก็ให้ความร่วมมือกับเขาเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทย
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับผมนะครับอ๋ออาม่าอาม่าใช่ไหมครับสวัสดีครับอาม่า
หน่วยสนับสนุนทรัพย์ด้วยแล้วก็มีกาแฟ อาม่าจะเป็นคนเอากาแฟมาให้กับพวกช่างพวก
คือคนที่ต้องอยู่ทำงานกลางคืนหรือว่าทำงานแต่เช้าอะไรพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับอาม่าชื่ออะไรครับ
ปาทินนาคี
ปาทินครับอาม่าเป็นไงดีใจไหมครับที่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่โดนน้ำท่วมเลยครับ
ดีค่ะดีใจทุกคนเห็นเห็นใจทุกคนเลยดึกดึกเดินเดินตีหนึ่งตีสองขนกัน
ทุกคนทุกคนเนี่ยไม่ว่าเด็กวัยรุ่นอะไรก็มาช่วยร่วมเข้าเวรตอนเช้าก็ผัดผัดเปลี่ยนกันไป
คอยดูแลเครื่องทั้งคืนครับแล้วก็ดูขโมยกระโจนให้ชาวบ้านชาวช่องเลยครับ
ช่วยทุกอย่างเรื่องไฟเครื่องยนต์ก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้
อันนี้คือ
ตรงนี้
แก้มลิงทั้งหมดเลยนะคะที่ยาว
แก้มลิงตรงนี้จะเป็นแนวกระสอบทราย
ใช่แนวกระสอบทราย
นะครับเป็นรูปตัวยู
ค่ะ
ไปตรงนี้คือแก้มลิงก็คือในบริเวณที่ในในป่านั่นถูกไหมฮะ
ใช่ถูกค่ะ
หลังแนวกำแพงเป็นอะไรฮะ
ก็เป็นคลอง
เป็นคลอง
บางเขน
ด้วยกันจะพาวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ตอนนี้น้ำลดแล้ว
โอ้สบายใจมากเลยค่ะ
ครับผมดีใจไหมครับ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจ
หมู่บ้านแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
ครับแล้วตอนนี้มีแนวทางหรือว่ามีการประชุมกันไหมครับว่าหลังจากน้ำลดแล้วจะทำยังไงต่อไปฮะ
เราจะประชุมชาวบัวบานนะคะมาพูดมาคุยกันว่าต่อไปในเมื่อน้ำแห้งแล้วนะปีนี้ต่อไปเราจะทำยังไงเพื่อป้องกันคือปีต่อไปเพื่อไม่ให้บ้าน
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไม่ให้บ้านเราน้ำท่วม
ตอนนี้มีแนวคิดในในใจไหมว่าจะป้องกันยังไง
มีค่ะ
หมายถึงระยะยาว
คือเราจะสร้างกำแพงให้แข็งแรงกว่านี้
อ๋อคือคือคือเสริมแนวกำแพงขึ้นมา
ใช่
เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ได้แนวคิดอะไรบ้างครับ
ก็คือเราได้แนวคิดว่าร่วมด้วยช่วยกันสามัคคี
ครับ
สามัคคีคือกำลังทำให้ชุมชนเรารอดจากวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ
ผมเชื่อว่าวิกฤตครั้งนี้นะครับสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างเสียงพูดคุยของคนในชุมชนจะเห็นได้จากภาพข่าวหลายๆที่นี้จากคนที่ไม่เคยคุยกันก็หันหน้ามาพูดคุยมาช่วยเหลือกันมากยิ่งขึ้นนะครับ
เราต้องขอบคุณน้องน้ำนะคะที่ว่าเมื่อก่อนนี้เราจะไม่รู้จักกันเลยในชุมชนเหล่านี้แต่น้องน้ำทำให้เรารู้จักชุมชนทั้งชุมชนและก็ หน่วยงานอื่นๆนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ต่อสู้กับน้องน้ำต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ สู้นะครับ สู้นะครับ สู้แหมคุณผู้ชมครับ และนี่ถือได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับ เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่พวกเขารักกันสามัคคีกันและร่วมแรงร่วมใจกันครับทำให้เขาสามารถรอดพ้นอุทกภัยในครั้งนี้ไปได้ครับ และผมอยากจะให้คนไทยทุกคนนะครับในทุกชุมชนในทุกพื้นที่รักกันสามัคคีกันและช่วยเหลือกัน ผมเชื่อครับว่าเราคนไทยนั้นถ้ารักกันแล้ว เราจะสามารถรอดพ้นในทุกวิกฤตไปได้ครับ วันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ กลับไปพบกับพี่เอิร์ธนะครับในช่วงทีเด็ดคู่ครัวครับ ไปดูกันว่าวันนี้พี่เอิร์ธจะมีเมนูอะไรมาให้เราได้ดูกันครับ
เข้ามาเจอกันในครัวครับผมนะครับวันนี้เตรียมพร้อมเลยนะครับสำหรับหนึ่งเมนูที่จะทำกันครับเตรียมมือให้ว่างด้วยครับเพราะเป็นเมนูที่เราจะต้องใช้มือเยอะมากในการกระทำนะครับเป็นขนมไทยหนึ่งอย่างครับที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นะครับนั่นคือขนมเปียกอ่อนนะครับ ดูส่วนผสมกันก่อนครับเรามีแป้งทั้งหมดสามชนิดด้วยกันนะครับมีแป้งมันครับมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็มีแป้งเท้ายายม่อมครับส่วนน้ำตาลเรามีสองแบบครับมีน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายแดงแล้วก็มีอันนี้เป็นถั่วที่เราคั่วแล้วเรียบร้อยคั่วเองก็ได้นะครับมีกะทิครับ แล้วก็มีน้ำปูนใส น้ำปูนใสเราคงบอกว่าเวลามาแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้คือมันต้องทิ้งให้ตกตะกอนแล้วเดี๋ยวมันจะใสกิ๊กเลยทีเดียวถึงเรียกว่าน้ำปูนใสว่าแล้วก็เริ่มต้นทำกันเลยเนาะแป้งสามอย่างผสมกันเลย ล้างมือให้สะอาดก่อนด้วยนะครับสุขอนามัยเป็นส่วนสำคัญ อันนี้เอิร์ธก็เอากะทินะครับเป็นหัวเชื้อในส่วนผสมนิดนึง เทคนิคการทำขนมให้มันมีความเหนียวมีความหนืดในการรับประทานนะครับก็อยู่ที่ขั้นตอนของเคล็ดลับการนวดนี่แหละครับ พอนวดไปได้สักห้านาทีนะครับเราก็เอาส่วนผสมที่เป็นน้ำที่เหลือครับมีน้ำปูนใสกะทิที่เหลือนะครับแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงเนี่ยผสมให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวไปกรองเอาส่วนที่เป็นกากออกครับ กรองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็เอาส่วนที่กรองออกมานะครับซึ่งเป็นส่วนผสมของขนมทั้งหมดนี่แหละครับผมด้วยหลักการง่ายๆเอาไปผ่านความร้อนบนกระทะครับผมจริงๆถ้าเป็นโบราณจริงๆนะครับต้องใช้เป็นกระทะทองเหลือง เราก็ใช้กระทะตามถนัดนี่แหละครับกวนผ่านความร้อนไปเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าเราส่วนผสมที่เราขึ้นให้หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเยอะเกินไปนะครับเราก็เอาส่วนหนึ่งที่จะรับประทานก่อนเนี่ย กวนผ่านความร้อนไปก่อนและเนี้ยก็สามารถแช่ตู้เย็นเก็บไว้พรุ่งนี้มากวนใหม่ถ้าอยากจะทำใหม่มันจะได้สดใหม่ครับ เนี่ยครับพอกวนไปสักพักหนึ่งนะครับประมาณห้านาทีคือแล้วแต่ปริมาณครับมันก็จะเริ่มออกมาเหนียว ประมาณนี้เป็นก้อนนี้เลย เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเดี๋ยวขึ้นมา พร้อมเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมนะครับเป็นหนึ่งในขนมไทยที่อยู่ในตระกูลเปียกปูนครับก็คือหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเปียกปูนมากกว่านะครับมีสีดำมีสีเขียวซึ่งเป็นใบเตยแต่ว่านี้สามารถทำได้เองที่บ้านครับแล้วเราเรียกว่าขนมเปียกอ่อนมาจากธรรมชาติของแท้ครับเราไม่ใส่สีไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับเพราะสีที่เห็นนี่ก็มาจากน้ำตาลทีเด็ดคู่บ้านคู่ครัวที่ทำได้ง่ายๆครับ คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งนี้นะครับทำให้เราได้เห็นถึงน้ำใจของคนไทยครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายๆนะครับทั้งกับประเทศไทยหรือว่ากับคนไทยคนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันเรียกว่าน้ำใจของคนไทยท่วมท้นกว่านั่นเองนะครับถึงแม้ว่าณเวลานี้ครับหลายๆพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็อีกหลายจังหวัดนะครับยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ประสบภัยอยู่นะครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ที่สำคัญนะครับต้องมีกำลังใจมีความเข้มแข็งและก็มีสติรายการทีเด็ดเมืองไทยเป็นหนึ่งในกำลังใจที่จะส่งมอบให้นะครับผมหมดเวลาแล้วครับวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะครับจาก twenty Second ครับแล้วก็ร้านสวยๆเป็น location ถ่ายทำวันนี้นะครับ Reflection Again ครับอยู่ที่อารีซอยสามนั่นเองกลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับทุกวันพุธ สิบโมงครึ่ง Modern Nine ที วี กับเรื่องราวของความเด็ดที่จะเอามาฝากกันกับทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ